การสัญจรระหว่างเขมรล่างหรือเขมรกรอมกับเขมรลือ
อืม
ครับ
ก็คือ
ค่ะ
เขมรตอนบนของเราใช่ไหมครับ
ครับ
เขมรกรอมเนี่ยเขาจะเอาพวกปลาพวกอะไรขึ้นมาค้าขายบนอีสานสินค้าที่สำคัญของอีสานคืออะไรครับ นั่นก็คือเกลือ
อ
อ
ครับผมในขณะใน
ืม
ืม
ขณะที่อีสานตอนล่างเนี่ยไอ้ไม่ใช่ไอ้เขมรตอนล่างหรือเขมรกรอมเนี่ยเขาไม่มีเกลือเพราะเขาเป็นที่ลุ่มน้ำ
ครับ
น้ำมันท่วมขังมันไม่สามารถทำเกลือได้
อืม
นี่แหละภาคอีสานของเราทำไมถึงเจริญรุ่งเรืองและมีปราสาทเยอะเพราะว่า มันมีทรัพยากรที่สำคัญนั่นก็คือทองคำขาว
โอ้ทองคำขาว
ปัจจุบันเนี่ยก็คือเกลือ ใช่แต่ก่อนมันไม่มีผงชูรสมันไม่มีน้ำปลามันไม่มีรสดีมันไม่มีอะไรสิ่งที่ควบคุมในการค้าขายแล้วก็ชูรสที่สุดนั่นก็คือเกลือ
อืม อ๋อ
เอาไปหมักปลาแดก
อ
อ่า
แม่นฮะไว้ถนอมอาหาร
ื ม
แล้วปลาแดกค่อยเอามาทำอาหารรูปแบบอื่นๆนะครับปลาร้าเนี่ยมันมีการมาสองสามพันปีแล้ว
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
นะครับนี่แหละอีสานของเราทำไมชัยภูมิหรือว่านครราชสีมาเนี่ยถึงมีปราสาททั้งที่ว่าพื้นที่มันไม่ได้มีความอุดมสมบูรณ์เลยไม่ได้เหมาะแก่การทำข้าวเหมือนอะไรเหมือนเราเลยแต่เขามีเกลือที่สามารถที่จะแลกเปลี่ยนได้นะครับแล้วอะไรนะในการบรรจุภาชนะเกลือก็ต้องเครื่องปั้นดินเผาที่มีขนาดใหญ่
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
นี่แหละเตานี้อาจจะเป็นเตาที่ใช้ปั้นเครื่องอ่าเผาเครื่องปั้นดินเผา
โอ้ ค่ะ
ประมาณเมื่อพันปีที่แล้วถือว่ามี
อืม
โอ้พันปี
ความสมบูรณ์มาก
พันปี
โอ
ใช่ครับ
เลยใช่ไหมนี่
้
พันปี
นาน
โอ้โ
ครับผม
มากๆเลย
ห
ถือว่ามีความสมบูรณ์มากนะครับเพราะว่าท่านผู้ช้มครับตอนนี้มันยังเป็นห้องโถงที่สมบูรณ์มากอยากให้ท่านผู้ชมเนี่ยเข้าไปดูด้านในนะ
ค่ะ โอ
สมบูรณ์มากๆครับ
ค่ะอู้
นี่เพียงไม่กี่แหล่งในประเทศไทยนะครับที่มีความสมบูรณ์ขนาดนี้นะครับถือว่าอันซีน้มากนะครับอยากให้
น่าตื่นเต้น โอ
นักท่องเที่ยวนะครับก็มาชมที่ <laughs> พานของเราได้ไปลุยน้ำแล้วนะครับท่านผู้ชมครับตามมาเลยครับ
ว้าว
ไปลุยน้ำแล้ว
โอ้
มันจะมีรูอยู่ข้างล่างนี้ด้วยนะพี่
อ่า
รูลงไป
อ๋อน่าจะ
รูลงไปอีกใช่ไหมครับ
น่าจะช่วงเข้าที่เข้า
ใช่มมันจะเป็นชั้นเป็นชั้น
อ่
อ๋อ
แล้วก็จะมีท่อออก
าครับครับเห็นไหมยังเป็นผนังตัวดำๆอยู่เลย
อ๋อถ้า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 เป็นท่อนี่เขาเอาลมเข้า
อาจจะ
ใช่ใช่ใช่
เอาเอา
ประมาณนั้น
ใช่
ลมเข้าเอาลมเข้า
ครับผม อ่า
อื
ถ้าถ้าเป็นภาคอ่าถ้าเป็นจังหวัดสุโขทัยก็จะเรียกว่าเตาเผาทุเรียน
ม
อืม
ครับผมแต่ของเรานี่ก็
แสแสดงว่าหินนี้เนี่ยอายุพันปีแล้วใช่ไหม
โอ้
ประมาณนั้นครับ
โอ
กะว่าประมาณ
ไม่ไม่
้
นั้น
ไม่ถึงก็เกือบใกล้เคียงกันแหละ
อ๋อยุคนั้นเลยใช่ไหม
ใช่ครับผม
พันปี
เตาเผาเนี่ย
ว้าว
โอ้ผมผมอยากจับ
คือไม่ใช่สมัยลาวรุ่นหลังแน่นอน
เดี๋ยวผมพาเดินอีกหนิงมา
น่าตื่นเต้นมากเลยค่ะ
เนี่ยพาไม่
<laughs> แต่ว่าความตื่นเต้นมากกว่านี้
อืม
เพราะว่ามีหลายเตานะ
ค่ะ
นี่เขาดูมันจะเป็นเป็นอย่างนี้คือแต่ก่อนมันเป็นมันเป็นดินดินปลวก
ใช่ครับ ผมสันนิษฐานว่า